สวัสดีครับ พบกับช่าง Joe DIY นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ลอกคราบกาวสติกเกอร์นะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในรถนะครับ เป็น รถ ที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ ผมได้ทำการ ลอกแผ่นฟิล์มนะครับ แผ่นฟิล์มหน้ารถนะครับ ซึ่งมันเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ใช้งานมาประมาณสิบ สิบกว่าปีนะครับ ผมก็ได้ลอกออกหมดแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังมีคราบคราบสติกเกอร์นะครับ ยังติดอยู่ที่กระจกกระจก โดยทั่วนะครับ ผมได้ทำการลอง ลองหลายวิธีนะครับ มันก็ยังออกไม่ค่อย ออกยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ออกยากครับ ผมเคยใช้ทั้งยาหม่องนะครับ ทา เอายาหม่องมาทาแล้วก็เอาผ้าเช็ดเช็ดเช็ดนะครับ มันก็ยังไม่ค่อยออกครับ หรือว่ามันก็ออกยากครับ แล้วก็ผมเคยลองอีกวิธีหนึ่งก็คือว่า เนี่ยครับ เป็นสเปรย์ล้างยางมะตอยนะครับ ผมเอามาฉีดฉีดฉีดแล้วก็เอาผ้าเช็ดเช็ดเช็ดนะครับ มันก็ยังออกยากอยู่ดีนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับคราบ ฟิล์ม ที่ติดอยู่หน้ารถนะครับ มันทำให้ทัศนวิสัยในการมองของรถเราไม่ดีนะครับ วันนี้ผมเลยได้ตัวใหม่มานะครับ เป็นสั่งซื้อตัวใหม่นะครับ เป็น ตัวนี้ครับ เป็นตัวสติกเกอร์รีมูเวอร์ ตัวลอกคราบสติกเกอร์ตัวนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันจะ ออกยาก ออกง่าย หรือว่า ไม่ออกหรือว่าออก นะครับ <laughs> ยังไงเดี๋ยว เรามาดูกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาทำการ ปกป้อง ใส่หน้ากากก่อนนะครับ ใส่หน้ากากแล้วก็ใส่อุปกรณ์ safety ก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่หน้ากากแล้วก็ใส่แว่นตาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่ด้านล่างนะครับ ผมก็ได้ทำการปูผ้า นะครับ ผมปูผ้ารองไว้เรียบร้อยนะครับ เพื่อป้องกันว่าเศษสติกเกอร์ เศษคราบสติกเกอร์อาจจะหล่นลงมาที่คอนโซลรถนะครับ เพื่อ บางทีมันอาจจะทำความสะอาดยากนะครับ ผมก็เอาผ้ามารองไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ตัวนี้จะช่วยให้เราลอกสติกเกอร์ได้ง่าย ขึ้นหรือไม่ครับ โอเคครับ ผมจะฉีดเข้าไปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองทิ้งไว้สักครู่นะครับ อืมกลิ่นรู้สึกว่ามันจะเหมือน เหมือนแลกเกอร์เหมือนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ โอเคครับผมจะลอง เขี่ยดู โอ้รู้สึกว่าสติกเกอร์จะหลุดติดมือผมมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาผ้าเช็ดเลยนะครับ อืม ถือว่าออกง่ายนะครับผมว่า ออกง่ายทีเดียวเชียว อืมใช้ได้ครับ ออกง่ายเลยครับ เพื่อนๆครับ ถือว่าดีครับสำหรับไอ้สเปรย์กำจัดคราบสติกเกอร์อันนี้ครับ วันนี้ผมมาลองให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเอาไป ซื้อใช้เองนะครับ สำหรับน้ำยาตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ที่ใต้คลิปนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นคราบกาวสติกเกอร์ที่มันหลุดออกมาครับ หลุดออกมาง่ายมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ตัวสเปรย์นี้ให้เพื่อนๆไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปกดสั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ ไม่ใช่ร้านผมนะครับแต่เป็น ร้านที่ผมซื้อมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการ ฉีดทั้งบานเลยครับแล้วก็เช็ดทีเดียวเลยครับ ให้มันเสร็จให้มันใสดูว่ามันจะใสปิ๊งแค่ไหนครับไปกันเลยครับ เนี่ยครับผมฉีดทั้งบานนะครับก็จะเป็นคราบ เป็นลักษณะเป็นฝ้าแบบนี้ครับ พอดีผม ดูที่กระป๋องมันแถมไอตัวไม้แบนๆแบบนี้มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไม้ตัวนี้ครับขูดๆดูนะครับว่ามันจะออกง่ายหรือไม่นะครับ นะครับเป็นไม้ลักษณะนี้ครับ ไม้แบนๆแหลมๆ เดี๋ยวผมลองขูดดูนะครับ โอ้โหออกง่ายมากเลยครับ จกใส่ปิ้งเลยครับ โอเคเลย อาจจะมีบางส่วนที่ยังไม่ใสนะครับ เดี๋ยวเราก็มาซ้ำอีกที อืม นะครับเป็นคราบสติกเกอร์หลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับ นะครับ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวผม จะพาเพื่อนๆมาดูอีกทีนะครับว่ามันเสร็จออกแล้วมันจะเป็นยังไงครับใส่ปิ้งๆไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ทำการเช็ดออกไปครึ่งบานแล้วนะครับเป็นคราบสติกเกอร์นะครับ นี่ครับสังเกตว่าจะใสมากเลยครับ ส่วนฝั่งนี้ผมยังไม่ได้ไม่ได้เช็ดสติกเกอร์ออกนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามัวๆนะครับ นี่ผมจะเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะครับว่ามันออกจริงนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ใสเลยครับ โอเคเหลืออีกครึ่งบานครับเดี๋ยวผมจะทำต่อแล้วกันครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ทำเสร็จ ทั้งบานแล้วนะครับ ก็ใสเรียบร้อยนะครับ สามารถเช็ดออกอย่างง่ายได้นะครับสำหรับน้ำยา ล้างคราบกาวอันนี้ครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองอีกอันหนึ่งครับที่ท้ายรถครับพอดี ท้ายรถไอตัวหนังสือ ตัวหนังสือมัน ตัวหนังสือมันอะไรอ่ะตัวหนังสือมันหลุดนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่ครับ เชฟโรเลตนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ตัวนี้จะเห็นชัดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัวนี้ด้วยนะครับว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคราบ เทปกาวสองหน้านะครับที่ติดมานานนับสิบปีแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะฉีดก่อนนะครับ พอดีมันเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ผมทำทั้งสองด้านเลยครับ ตัวนี้มันจะจางๆหน่อยตัวหนังสือจางๆหน่อย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ก็เห็นลางๆอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไม้ที่เขาแถมมาให้นะครับลองขูดๆดู โอเคครับมันก็ออก ออกดีเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวฉีดอีกรอบ เรามาดูอีกด้านนะครับ เป็นเทปสองหน้าครับซึ่งมันแข็งมาก ยังไม่ออกครับ เดี๋ยวผมฉีดใหม่แล้วกันครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คราบสติกเกอร์ก็ หลุดออกหมดแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีรอยเป็นตัวหนังสืออยู่นะครับแต่ว่า ไอ้สเปรย์ตัวนี้คือหน้าที่ของมันก็คือกำจัดคราบสติกเกอร์นะครับ ตอนนี้คราบสติกเกอร์ของเราก็หลุดออกหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งกระจกหน้ารถแล้วก็ ตัวหนังสือที่เป็นกาวสองหน้านะครับที่ท้ายรถนะครับที่ติดมายาวนานกว่าสิบปีนะครับ ก็หลุดออกหมดครับถือว่า ทำงานได้ดีครับสำหรับ สอบผ่านนะครับสำหรับ ไอ้สเปรย์กำจัดสติกเกอร์อันนี้ครับยี่ห้อนี้ครับ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับสำหรับสเปรย์ตัวนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่กับช่าง Joe DIY นะครับ ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ